กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อ่าตอนนี้นะครับตั้งแต่สี่นาฬิกากว่าๆแอดวิไลยังอยู่หม่องเก่าหม่องเดิมนะครับ เอฟ ซี อ่าเร่งเอาตัวเลขแนวทางครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องกันเพราะว่าโค้งสุดท้ายกัน ครับมาในคลิปนี้นะครับ อ่าขอเปิดตัวทางช่องวิไลให้โชคนะครับนั่นก็คือเซียนน้องใหม่เมืองระยองนะครับ เอฟ ซี จากทางจังหวัดระยองนะครับ ได้ส่งตัวเลขแนวทางมา ฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันท่านโค้งสุดท้ายพอดีนะครับ อ่าขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับสำหรับเซียนน้องใหม่เมืองระยองนะครับ อ่าเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ เอามาฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน อ่าก่อนอื่นนะครับก่อนจะเข้าไปพูดถึงเรื่องตัวเลขแนวทางครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาแอดวิไลก็จะมาเว้าเรื่องที่ไปที่มาเรื่องคอมเมนต์นะครับ อ่าก่อนจะมาทำคลิปบางช่วงนะครับแอดวิไลก็ต้องพักเบิ่งคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน อ่าเมื่อกี้นี้ก็ตอบคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ไป อาขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับอาขอกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับมีแต่คอมเมนต์ดีๆนะครับแสดงความคิดเห็นเรื่องของตัวเลขแนวทางมานะครับ อ่าบางท่านก็มีคอมเมนต์น้อยเนื้อต่ำใจบ่เคยถูกจักเทียคุณพ่อวิไลเอาคนเฮาอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาของตัวเองนะครับ เพราะว่าดวงคนเฮามาบ่พร้อมกันนะครับอ่าบ่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาดวงคนเฮา ทุกคนเกิดมามีบุญหนุนทรงอยู่แล้วนะครับ สักวันเฮาต้องมีดวงมีโชคมีลาภ อ่าถึงแม้บ่ว่าจะได้ย้อน <coughs> ตัวเลขแนวทางนะครับอ่าขออภัยเฮาก็ต้องได้อย่างอื่นนะครับนี่คือดวงคนเฮานะครับมันบ่คือกัน มีแน่นอนมีดวงมีโชคมีลาภแน่นอน และกา เอฟ ซี ท่านใดที่เขามาติดตามทางช่องวิไลให้โชค มีโชคกันแน่นอนนะครับขอการันตีเลยนะครับ เอาครับก่อนจะไปทำธุระคือแอดวิไลได้เกินในคลิปทั่วๆไป ช่วงเช้านะครับปล่อยคลิปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งตั้งแต่เช้ามืดกันตั้งแต่ตีห้ามา สองสามคลิปแล้ว เอา เรื่องสรุปตัวเลขแนวทางนะครับแอดวิไลถือว่าสรุปไปเกือบจะหมดทุกสำนักแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็นคนนอนทุ่งแน่ อ่าเจสวนยาง อ่าเซียนลำห้วยตึงคนติดอ่างนะครับ อ่าแนวทางหลายๆสำนักอ่าปู่ห้าเก้าสี่ปู่ซุ่มเงียบปู่เลิงนกทา ชุดจับคู่น้องเมย่าชุดจับคู่สรุปไปแล้ว หลายๆสำนักนะครับที่ทางแอดวิไลบ่ได้เอ่ยถึงมานะครับเพราะว่าทางช่องเฮาติดตามอยู่นี่หลายสำนักแห่งนะครับอ่าคุณพ่อคุณแม่ก็เบิ่งคลิปย้อนหลังได้ และก็สำหรับหวยซ่อง ต่างๆนะครับที่แอดวิไลบอกนะครับหวยซองจะมาคลิปเดียวจบนะครับที่ปล่อยไปแล้วคงเหลือที่ เอฟ ซี ล่อค่อยกันหลายนั่นก็คือ ซองวันหวยออกนะครับอ่าได้แน่นอนนะครับเพราะว่าแอดวิไลโทรติดต่อเพิ่นแล้วก็คงจะได้เป็นวันหวยออกจริงๆ ครับเสาร์วันหวยออกได้แน่นอนแอดวิไลโทรติดต่อไปแล้วนั่นคือเรื่องของตัวเลขแนวทางที่แอดวิไลนำเสนอถือว่าสรุปเกือบจะหมด แล้วนะครับยังคงค้างค่านี่ก็คือเป็นเซียนน้องใหม่เมืองระยองนี่นะครับเพิ่นส่งมาแล้วก็ ยังมีอีกสำนักหนึ่งน้องชมพู่บ้านทุ่งนี่ก็เซียนใหม่ส่งมาเดี๋ยวทางแอดวิไลจะลงให้ติดตามกันนะครับอ่าได้ เบิ่งทุกคลิปกันแน่นอนนะครับที่ทางแอดวิไล ได้ติดตามอยู่นี่แล้วก็มี เอฟ ซี อ่าคอมเมนต์มาว่าอยากให้คุณพ่อวิไลสรุปสำนักที่เขาที่แตก ทุกๆงวดก่อนวันหวยออกเดี๋ยวนะครับทางแอดวิไลจะสรุปให้ อ่าว่ามีสำนักใดแน่สรุปตัวใดมาส้นกันบอนะครับอ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลจะสรุปให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งอ่าคุณพ่อคุณแม่คงจะเตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อยช่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับอ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับเซียนน้องใหม่ เมืองระยองอ่ะมาเบิ่งเลขวิ่งกันนะครับ อ่าเลขวิ่งนะครับเซียนน้องใหม่เมืองระยองวิ่งมาที่ วิ่งมาที่ เก้ากับสามครับ อ่าเก้ากับสาม อ่าแนวทางของ เซียนน้องใหม่เมืองระยองนะครับเป็นสูตรมัดรวมนะครับก็คือบนรางนะครับ อ่าแนวทางชุดจับคู่มีทั้งเบิดเก้าชุดนะครับ อ่าเฮาเบิ่งชุดแรกกันนะครับชุดจับคู่ครับ อ่าเก้า แปด สาม สอง แปด เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ หก นะครับ ต่อไปครับ เก้าสี่ เก้าสี่ ศูนย์เก้า คู่สุดท้ายครับ อืม คู่สุดท้าย คือ เก้าสามครับ มีเก้าชุดนะครับ มีเก้าชุดทั้งหมด เอาแคปหน้าจอครับแนวทางตัวเลขคือสีชัดเจนนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับอ่าเรื่องของตัวเลขแนวทาง เซียนน้องใหม่เมืองระยองนะครับหนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นสูตรมัดรวม นะครับเป็นสูตรมัดรวมคือบน บวกล่าง สูตรมัดรวมนะครับ อ่ะเซียนน้องใหม่เมืองระยองเพิ่นว่าเพิ่นมาโค้งสุดท้ายขอเน้นย้ำเลยคุณพ่อวิไลถือว่าเป็นคลิปเปิดตัวเพิ่นว่านะครับเอาเฮามารอลุ้นกัน อ่าวิ่งบนล่างเก้ากับสาม อ่าเซียนน้องใหม่เมืองระยองครับวงกลมไปที่ เก้านะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับวงกลมไปที่เก้า อ่าสุดจับคู่นะครับเซียนน้องใหม่เมืองระยองวงกลมมาให้สี่กลม สี่กลมนะครับอ้าวกลมแรกนะครับคือ เก้าแปดโอ้เว้ากลมๆคือเหล่าแดงเนาะพระศิวานะครับ <laughs> เอฟซีแล้วโอ้เว้ากลมๆ เหมือนเหมือนเหล้าแดงเหมือนหงทองพาเพลิน อ่าเหมือนแม่โขงอืม เอาครับคู่ต่อไปนะครับเก้าแปดต่อไปคู่ ที่สองครับคือสามสอง สามสองครับต่อไปครับเก้าหก คู่สุดท้ายครับติดเก้าอีกแน่นอนนะครับนั่นก็คือ เก้าสามสงสัย เซียนหนองไม้เมืองระยองหยาดเก่ากับสามเลขวิ่งกอดข้อกันมากนะครับวงกลมที่เก้าสามคู่สุดท้ายเม็ดสุดท้ายนะครับเอาครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันนะครับอ่าแคปหน้าจอกันตัวเลขแนวทางคือสีชัดเจนอ่าถือว่าเป็นการเปิดตัวเซียนน้องใหม่เมืองระยองแอดวิไลขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ ที่เซียนระยองมอบความไว้วางใจนะครับเซียนน้องใหม่เมืองระยองนะครับ อ่ามอบความไว้วางใจให้แอดวิไลได้เป็นสื่อกลางนำเสนอตัวเลขแนวทางฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องหนึ่งพฤศจิกายนคลิปเปิดตัวโชคหมานกันแน่นอนฝากแชร์ออกไปครับอยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ